สวัสดีค่ะทุกคนขอโทษนะคะที่หายไปเกือบอาทิตย์เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ที่ฉันจะมาเล่น ไอเดน ในโหมดใหม่ล่าสุดนะคะ ลมหายใจคลั่งนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าคลิปนี้เสียงดิฉันแปลกๆไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นไข้นะคะ โอเคค่ะ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าในโหมดนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เราก็รอหาห้องนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เจอแล้วนะคะ โอเคค่ะ เกมนี้จะเป็นแบบ สามสาม นะคะ โอเคค่ะ โยนบอลใส่กันค่ะ โอเคค่ะ ฉันจะเล่น อืม เล่นตัวอะไรดีอะคะ คือวันนี้เป็นวัน ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษนะคะ คือเปิดให้เล่นทุกตัวละครเลยนะคะ ทุกคน ใครอยากเล่นตัวอะไรก็เล่นเลยค่ะ ช่วงนี้เขาเปิดให้เล่นนะคะ โอเคค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเล่นอะไร ฉันก็เล่นบาร์เทนเดอร์นี่แหละค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาดูกันนะคะว่า อุ๊ย ชนะไหมนะคะ โอเคค่ะ ในโหมดนี้ก็คือโยนบอลใส่กันนั่นเองนะคะ โหมดนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ โยนบอลใส่กันอย่างเดียวเลยค่ะ โอเคค่ะ กดเลยค่ะ จะเป็น สามสาม นะคะ โหมดนี้ โอเคค่ะ รอโหลดเข้าแมปกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในโหมดนี้แล้วนะคะ มา มาดูกันนะคะว่า อุ๊ย เป็นยังไงนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่มเลยค่ะ ต้องให้ได้ทำคะแนน เราต้องทำให้ฝั่งนั้นเจ็บ ล้ม เราต้องได้ ยี่สิบ คะแนนนะคะ คะแนนหามาจากไงนะคะ ก็จากการโยนบอลใส่กันนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ หาลูกบอลก่อนค่ะ ว้าย นางเอมม่า อ้าย อย่าโยนใส่ฉันเสีย เอาคืนไปเลยค่ะ ลูกบอลหล่อนเหรอ หยุดนะยะ ฉันขอ ฉันขอ อ้าย มาค่ะ โยนมันเลยค่ะ จะไปไหนคะเอมม่า โอ๊ย ไม่โดน โอ๊ย เอาบอลค่ะ โยนค่ะ อะไรคะ น้อง น้องนักจิตรกรคะ มาค่ะ บอลอยู่ไหนคะ มาค่ะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนกันคะ มาค่ะโยนไปเลยค่ะไม่เดินไม่ถึงโอเคค่ะมาวิ่งเอาใหม่ค่ะตอนนี้ฝั่งเราได้สองคะแนนแล้วนะคะโอเคค่ะโอ๊ยโอ๊ยแหลกนิดนึงนะคะโอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะโหมดใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะโอ๊ยโอ๊ยแหลกค่ะโอเคค่ะโหมดใหม่วิ่งหา ฝั่งนั้นนะคะแล้วก็โยนบอลอัดหน้าเลยค่ะจะไปไหนคะน้องจิตรกรเอาบอลพี่ไปกินเลยจ้าเลิศค่ะโอเคค่ะโอ๊ยนางเอมม่า โอ๊ย ไปไหนเอาบอลแกคืนไปอย่า วะโอเคค่ะบอลอยู่นี่ไอ้คุณหมอเอาไปเลยค่ะเอาไปโยนใส่มันเลยค่ะ โหมดนี้ดิฉันก็หลงๆนะคะหลงระหว่างเพื่อนตัวเองกับ ทีมฝั่งตรงข้ามนะคะโอเคไอ้ป้องกันค่ะฉันได้ค่ะเอาบอลหล่อนคืนไปเลยอย่าเลิศค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็นำเขาไปหกคะแนนแล้วนะคะตอนนี้ มาค่ะ เอาบอลค่ะอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะอยู่นั่นเหรอคะนางเอมม่าเอาบอลไปกินเลยจ้ะ โอ๊ยอะไรคะไม่ไอ้ไอ้เอาบอลมาค่ะโยนค่ะเอ้ยไอ้ไอ้ โอ๊ย ตุยเย่ไปเลยสิคะ โอเคค่ะ ไปหาบอลกันค่ะ อุ๊ย ไปค่ะวิ่งมาเลยค่ะ โอเคอ๋อโดนโยนบอลใส่อ้าย โอเคค่ะเอาบอลมาค่ะโอ้ขอเปลี่ยนดีกว่าเป็นบอลสีทองค่ะเพราะว่าบอลสีทองจะทำ damage แรงมากนะคะ โอเคค่ะอยู่ไหนคะนางเอมม่าเอาบอลทองไปกินล้มไปเลยสิคะ โอเคค่ะมาค่ะเอาบอลมานี่ อะไรคะน้องจิตรกรเอาไปเลยค่ะเลิศค่ะ อะไรคะนางเอมม่าเอาบอลไปกินค่ะอ้ายอ้ายเอาบอลไปอีกกินอีกลูกนึงค่ะว้ายอ๋อโดนอัดหน้าเต็มๆเลยค่ะ อ๋อย โอเคค่ะมาค่ะฉันกลับมาแล้วค่ะ ไปค่ะกระโดดลงมาเลยค่ะอ้ายไม่ให้ค่ะเออ อะไรคะอะไรคะอย่านะคะกันค่ะอ๋ออ๋อมาสองเอาบอลคืนไปค่ะนางเอมม่า โอเคค่ะโอ๊ยอะไรยะ หืมเอาไปค่ะ ลักกี้กายเอาไปเลยค่ะ โอ๊ยทำเพื่อนฉันเหรอ ทำเพื่อนฉันเหรอนางลักกี้โอ๊ยโยนผิดทางโอ๊ยอย่าอ้า เต็มหลังกูเลยค่ะ โอเคค่ะมาค่ะฉันกลับมาแล้วค่ะ มาค่ะบอลอยู่ไหนคะบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหนคะมาเจอแล้วค่ะเอาเลยค่ะลูกสีทองนี่แหละค่ะแรงดีค่ะไอ้ไอ้ไอ้ อะไรคะนางลักกี้กายเอาไปเลยค่ะเออ โดนไปเลยสิคะโอเคค่ะอยู่ไหนคะ เอาไปกินค่ะโอ๊ย ว้ายบอลระเบิดเหรอระวัง ไอ้นางลักนางจิตรกรโอ๊ยรับได้เหรอว้าย อ้ายเอาไปกินค่ะสวนกันไปเลยค่ะโอเคค่ะไปเอาบอลมาค่ะได้มาแล้วค่ะโยนอีกค่ะโยนอีกตายสิอ้ายไม่โดนอ้อย จูเก่งนะหล่อนโอเคค่ะนางเอมม่าก็ได้โอ๊ย หืมกันทันเก่งหลบเก่ง โอเค โอ๊ย หลงค่ะ โยนใส่เพื่อนตัวเอง งงมาก เอาไปเลยค่ะนางเอมม่า แก้เขินค่ะเมื่อกี้ โอ๊ย อ๋อ บอลสีทอง เออ เจอแล้วค่ะนางเอมม่า โดนแน่นอนค่ะหล่อน โอ๊ย รับได้เหรอ อ้าย ฉันพุ่งหนีทันค่ะ อุ๊ย บอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหน อ้าย เจอแล้ว โอ๊ย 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 หืม ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันมาแล้วค่ะ กลับมาค่ะ โอเคค่ะ ล่อนลงไปเลยค่ะ เอาบอลค่ะ โอ๊ย โอ๊ย นางเอมม่า หืม ญาติฉันเก่ง แย่งฉันเก่ง เมื่อกี้พูดผิดค่ะ โอเคค่ะ เอาบอลมา เอ๊ย อะไรคะ อะไรคะ อ๋อ อ๋อ โดนเต็มหลังเลยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ กลับมาใหม่ค่ะ บอลอยู่ไหนคะ บอลฉันอยู่ไหน ล่อนลงไปหาบอลค่ะ อยู่ไหนคะลูกบอล เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เอง โอ๊ย จบแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ตานี้เราก็ชนะแบบสวยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน โหมดนี้สนุกมากเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ